สำหรับการประกอบอาหารจากพาสต้านะคะในรูปแบบต่อไปนะคะก็คือการประกอบอาหารแบบที่นำไปอบต่อนะคะการนำเส้นหรือว่าการนำตัวพาสต้ารูปทรงต่างๆนะคะมาประกอบแล้วก็ไปผ่านกระบวนการอบนะคะแล้วก็ก่อนที่จะเสิร์ฟนะคะซึ่งเมนูแรกนะคะที่ใช้กระบวนการนี้เนี่ยก็คงจะเป็นลาซานญ่านะคะลาซานญ่าโบโลเน่ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าลาซานญ่าใช่ไหมคะแต่อาจจะนึกไม่ถึงว่าลาซานญ่าเนี่ยมันคือประเภทหนึ่งของพาสต้านั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วในตัวลาซานญ่าเนี่ยลักษณะการเสิร์ฟของเขาคือจะมีเป็นชั้นๆนะคะเรียงกันขึ้นไปมีซอสสองตัวสลับกันนั่นก็คือซอสที่มี base เป็นมะเขือเทศแล้วก็ซอสที่เป็นครีมซอสหรืออาจจะเป็นเบชาเมลซอสก็ได้นะคะสลับชั้นกันกับตัวแป้งพาสต้าที่เราเรียกว่าลาซานญ่านะคะแล้วก็มีการโรยด้วยชีสมอสซาเรลล่าชีสแล้วก็พาเมซานชีสนะคะแล้วก็นำไปเข้าเตาอบนั่นเองค่ะซึ่งวิธีการทำนะคะของตัวลาซานญ่าเนี่ยก็ไม่ยากนะคะค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวถ้าเราเข้าใจในเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็วิธีการเตรียมของนะคะซึ่งส่วนประกอบของตัวเมนูลาซานญ่าเนี่ยก็ต้องประกอบไปด้วยซอสโบโลเน่นะคะซึ่งได้กล่าวไปแล้วใน part ที่แล้วนะคะ ซอสโบโลเน่นะคะแล้วก็มีตัวแป้งลาซานญ่าซึ่งเราสามารถทำสดก็ได้นะคะหรือจะไปหาซื้อแบบเป็นแป้งแบบชนิดแห้งก็ได้นะคะแล้วก็จะมีตัวเบชาเมลซอสนะคะซึ่งเป็นตัวซอสขาวทำมาจากนมนะคะแล้วก็ต้มรวมกับตัวรูรูก็คือตัวเพิ่มความเข้มข้นนะคะก็คือทำมาจากแป้งสาลีผัดกับเนยนะคะแล้วก็เติมนมลงไปเพื่อให้มันมีความ ข้นนะคะแล้วก็เป็นสีขาวเป็นครีมนะคะก็จะใช้ตัวซอสสองตัวแล้วก็จะมีตัว มอสซาเรลล่าชีสนะคะแล้วก็มีตัวพาเมซานชีสนะคะแล้วก็มีตัวน้ำมันมะกอกไว้สำหรับทาพิมพ์นะคะไม่ให้มันไม่ให้ตัวแผ่นแป้งเนี้ยนะคะติดกับตัวพิมพ์นั่นเองค่ะซึ่งวิธีการทำตัวลาซานญ่าเนี่ยก็คือจะทำเป็นชั้นๆนะคะเริ่มต้นเลยเราก็ต้องหาพิมพ์ที่เราเหมาะสมที่เราต้องการนะคะอย่างเช่นสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ทำการตัดแป้งนะคะที่เราต้มแล้วแป้งลาซานญ่าเนี้ยให้มีขนาดพอดีกับพิมพ์นะคะแล้วก็ทาน้ำมันมะกอกที่พิมพ์วางแผ่นแป้งลาซานญ่าลงไปในชั้นแรกก่อนนะคะชั้นที่สองเนี่ยเราจะตามด้วยซอสโบโลเน่นะคะชั้นที่สามเราก็จะตามด้วยตัวเบชาเมลซอสแล้วเราก็จะโรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสแล้วก็พาเมซานชีสนะคะอันนี้คือเท่ากับหนึ่งชั้นนะคะเราจะทำแบบนี้ค่ะประมาณ สองถึงสาม ชั้นนะคะ ในขณะที่ชั้นสุดท้ายเนี่ยเราจะทำโดยการนำวางแป้งลาซานญ่านะคะไว้ด้านบนสุดแล้วก็ราดด้วยตัวเบชาเมลซอสแล้วก็โรยด้วยตัวชีสนะคะซึ่งจะเป็นขั้นตอนการปิดหน้าไว้ด้านบนเพื่อไม่ให้ตัว ซอสโบโลเน่เนี่ยมันไหลออกมานะคะก็เพียงขั้นตอนเท่านี้ค่ะจะทำสองชั้นหรือว่าสามชั้นก็ได้นะคะแล้วแต่ขนาดของพิมพ์หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนำเข้าเตาอบนะคะซึ่งเตาอบเนี่ยก็จะเปิดไว้ที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็นำเข้าเตาอบเพื่อใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ ตัว ลาซานญ่าของเราเนี้ยมันมีความร้อนระอุ แล้วก็ผิวด้านหน้านะคะ ที่เราโรยชีสไว้เนี่ยมันขึ้นเป็นสีน้ำตาลนะคะ เหมือนกับคล้ายๆในภาพนะคะ ที่มันจะดูมีสีสันที่ค่อนข้างจะน่ารับประทาน ขณะที่เราจะเสิร์ฟนะคะ ถ้าทำเราทำเป็นพิมพ์เล็กเนี่ยเราก็จะสามารถเสิร์ฟทั้งพิมพ์ได้ แต่ถ้าเราทำเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ เราก็สามารถตัดเสิร์ฟนะคะได้ ก็จะมองเห็นเป็นชั้นๆนะคะ ก็จะเสิร์ฟเป็นอาหารจานหลักได้นะคะสำหรับเมนูลาซานญ่าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารกลางวันหรือว่าเป็นอาหารเย็นก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการใช้ตัวเส้นพาสต้านะคะ ไปประกอบอาหารแล้วก็นำไปอบต่อนั่นเอง ตัวถัดมานะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นตัวมักกะโรนีอบชีสนะคะ มักกะโรนีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ที่เราจะใช้ แต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ย ก็จะใช้เป็นตัวซอสขาวก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นมอเน่ซอสก็ได้ อย่างวันนี้เนี่ยนำตัวมอเน่ซอสมาฝากกันนะคะ เพราะว่าตัวเบชาเมลซอสเนี่ยทำมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แล้วก็มีการนำตัวเบชาเมลซอสเนี่ยมาแตกเป็นซอสมอเน่นะคะ ซึ่งซอสมอเน่เนี่ย มีตัวพื้นฐานนะคะ มาจากตัวเบชาเมลซอสก็คือซอสขาว แต่เราจะมีการเพิ่มนะคะ เพิ่มไข่แดงเข้าไป เพิ่มตัวครีมเข้าไปนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวเชดดาร์ชีสเข้าไปนะคะ แล้วก็มีลูกจันป่น ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะนำทั้งส่วนผสมทั้งหมดเนี้ยมาตีผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำไปตั้งไฟนะคะ เพื่อให้ตัวไข่แดงเนี่ยสุกแต่ไม่ถึงกับสุกมากนะคะ แล้วก็เราจะนำเส้นมักกะโรนีที่เราต้มไว้แล้วนะคะ ต้มแบบสุกแบบออเดนเต้นะคะ เพราะว่าเราต้องเอามาคลุกซอสที่มีความร้อนต่อนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำตัวมักกะโรนีใส่ลงไปในส่วนผสมที่เราอยู่ในหม้อหรือว่าอยู่ในกระทะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จริงๆเพียงเท่านี้เราจะสามารถเสิร์ฟได้นะคะ ก็จะเรียกว่ามักกะโรนีมอเน่ซอส แต่หากเราต้องการนำไปอบต่อนะคะ เพื่อให้เป็นอาหารที่มีเนื้อสัมผัสอีกลักษณะหนึ่งนะคะ แล้วก็มีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยเราก็สามารถเทตัวมักกะโรนีตัวที่เราคลุกซอสตัวนี้ค่ะไว้ แล้วก็นำไปใส่พิมพ์นะคะ ที่เราต้องการที่จะอบอาจจะเป็นถ้วยฟอยล์เล็กๆนะคะ หรืออาจจะเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ เทลงไปแล้วก็เราจะโรยหน้าด้วยตัว มอสซาเรลล่าชีส พาร์เมซานชีส แล้วก็เชดดาร์ชีสก็ได้นะคะ จริงๆชีสเนี่ยแล้วแต่ที่เราจะหาได้นะคะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยถ้าเราต้องการให้มันมีความยืดนะคะ เราก็จะใช้ตัวมอสซาเรลล่าชีสถ้าเราต้องการให้มันขึ้นสีแล้วก็มีความมันมีความเค็มนะคะ เราก็จะใช้ตัวเชดดาร์ชีสหรือว่าจะใช้เป็นตัวพาร์เมซานชีสก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เลือกใช้ซึ่งตัวชีสอย่างที่บอกว่าในบ้านเราปัจจุบันนี้เนี่ยมีนำเข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีค่อนข้างที่จะหลากหลายชนิดให้เราได้เลือกซื้อเลือกใช้กัน แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะไม่แพงด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ ก็คือจะอบอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อุณหภูมิเนี่ยจะเท่ากันนะคะกับการอบตัวลาซานญ่าเพราะว่าเราต้องการให้ผิวหน้าของเขาเนี่ยมันขึ้นสีนะคะแต่เวลาในการอบเนี่ยจะสั้นกว่าตัวลาซานญ่านะคะก็ใช้เวลาในการอบประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเพียงเท่านั้นนะคะก็จะนำออกมาก็จะกลายเป็นตัวมักกะโรนีอบชีสนะคะที่เราอาจจะเคยเห็นกันบ่อยๆแต่ว่ายังไม่รู้ว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะคะซึ่งวันนี้ก็นำวิธีการทำตัวมักกะโรนีอบชีสมาฝากกันนะคะแล้วก็เป็นตัวมักกะโรนีมอเน่ซอสด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่เราจะพบเห็นกันบ่อยๆเลยนะคะก็คือตัว คาเนโลนี่นะคะคาเนโลนี่เนี่ยก็คือลักษณะเป็น แป้งพาสต้าที่มีลักษณะเป็นหลอดนะคะเป็นทรงกลวงๆใหญ่ๆนะคะก็คือเรียกว่าเป็นเส้น แคนเนโลนี่นะคะซึ่งตัวแคนเนโลนี่เนี่ยหากเราไม่มีเส้นตัวนี้จริงๆเนี่ยเราก็อาจจะประยุกต์มาจากตัวเส้นลาซานญ่าก็ได้นะคะก็คือทำการรีดเส้นรีดแป้งให้เรียบร้อยแล้วก็อาจจะใส่ไส้ไว้ตรงกลางแล้วก็ม้วนให้เป็นรูปทรงเหมือนดังภาพนะคะก็จะเป็นการประยุกต์นะคะที่ไม่ต้องใช้เส้นตัวคาเนโลนี่ก็ได้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวคาเนโลนี่เนี่ยเมื่อเราได้เส้นมาแล้วก็ทำการต้มนะคะให้เป็น al dente เหมือนกันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยตัวไส้ข้างในนะคะเราก็จะใช้เป็นตัว โบโลเน่ซอสนะคะหรือว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศเป็นโพโมโดโรซอสก็ได้นะคะใส่ลงไปให้เต็มแล้วก็จัดเรียงลงไปในพิมพ์นะคะที่เราเตรียมไว้นะคะหรือบางท่านอาจจะเพิ่มนะคะเป็นพวกผักโขมก็ได้นะคะผักโขมเนี่ยสับเล็กน้อยแล้วก็นำไปผัดกับเนยนะคะปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยอาจจะใส่ลงไปในไส้ด้วยก็ได้คือไส้จริงๆแล้วสามารถทำได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเบสมาจากมะเขือเทศหรือว่าจะทำเป็นตัวไส้ผักโขมแล้วก็มีผัดตัวเบชาเมลซอสใส่ลงไปก็ได้นะคะ อาจจะสลับทำเป็นหลายๆไส้แล้วก็รับประทานคู่กันก็ได้นะคะก็จะมีความเข้ากันเช่นกันนะคะแล้วก็จะมีตัว ชีสนะคะชีสที่จะใช้ก็จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสจะเป็นตัวพาร์เมซานชีสนะคะหรืออาจจะใช้เป็นตัวกูแยชีสก็ได้นะคะก็แล้วแต่ที่จะหาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่เราเราต้องการนะคะวิธีการทำนะคะก็คือเมื่อเราได้ไส้เตรียมไส้ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนำไส้ที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปในตัวเส้น แคนเนโลนี่นะคะแล้วก็นำไปเรียงใส่ในพิมพ์นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องเปิดเตาอบไว้ที่อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะคะแล้วเมื่อเราเรียงใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยด้านบนนะคะเราก็จะราดด้วยตัวซอสมะเขือเทศนะคะหรือว่าจะราดด้วยตัวเบชาเมลซอสก็ได้แล้วก็โรยด้วยชีสนะคะซึ่งลักษณะของการเสิร์ฟอาหารชนิดนี้เนี่ยก็คือจะตักเป็นชิ้นนะคะหรือว่าจะหั่นให้เห็นไส้ตรงกลางก็ได้นะคะก็จะนำไปผ่านกระบวนการอบนะคะอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสประมาณสามสิบนาทีนะคะแล้วก็นำออกมาเสิร์ฟนะคะเวลาการเสิร์ฟเนี่ยอาจจะเสิร์ฟคู่กับผักสลัดก็ได้นะคะหรือว่าเป็นผักต้มก็ได้เพราะว่าอาหารประเภทนี้เนี่ยมักจะเน้นไปที่แป้งแล้วก็เน้นไปที่ตัวเนื้อสัตว์แล้วก็มีการปรุงรสเป็นส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยมีตัว ผักนะคะให้เราได้รับประทานกันสักเท่าไหร่เพราะนั้นตัวนี้เนี่ยสามารถเสิร์ฟคู่กับจานสลัดก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ เตรียมอาหารนะคะ การประกอบอาหารโดยการใช้เส้นพาสต้านะคะ ในรูปแบบของการยัดไส้แล้วก็นำไปผ่านกระบวนการอบนะคะ ซึ่งจะสรุปง่ายๆนะคะ ก็คือการที่เราจะประกอบอาหารจากตัวจานพาสต้านะคะ ก็คือสามารถนำไปต้มให้สุก แล้วก็นำไปคลุกหรือนำไปผัดกับซอส แล้วก็เสิร์ฟได้นะคะ ตัวที่สองคือการนำตัวพาสต้าไปต้มให้สุก แล้วก็ไปใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารชนิดอื่นๆ อย่างเช่นใส่ลงไปในซุปนะคะ เป็นลูกซุป หรืออาจจะเอาไปใส่ในจานสลัดนะคะ อย่างเช่นสลัดพาสต้าอกไก่นะคะ ยกตัวอย่าง แล้วก็เป็นพวกมักกะโรนีต่างๆนะคะ ที่ใส่ลงไปในพวกจานสลัดนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือการที่เราประกอบอาหารเสร็จแล้วเนี่ยนำไปผ่านกระบวนการอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อย่างเช่นพวกลาซานญ่านะคะ หรือพวกกลุ่มของมักกะโรนีอบชีสนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับหลักการประกอบอาหารจานหลักจากแป้งนะคะ ซึ่งเป็นครั้งที่สองที่เราพูดถึงในเรื่องของตัวพาสต้านะคะ สำหรับในครั้งหน้าเนี่ยเราก็จะพูดถึงการประกอบอาหารจานหลัก ซึ่งจะเน้นเป็นตัวเนื้อสัตว์นะคะ ซึ่งจะพบกันในในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเวลาก็หมดลงแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมนะคะมีข้อคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่สาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหาร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ หรืออาจจะส่งอีเมลนะคะ ข้อคำถามต่างๆนะคะ หรือข้อเสนอแนะต่างๆเนี้ย มาได้นะคะ ที่อีเมลสันสนีนะคะ ts at rmutp ac th นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ